ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาลทวพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้เราจะมาพยากรณ์ในช่วงวันที่ สองถึงยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ ในเดือนเมษายนนี้มีสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนักโหราศาสตร์นั้นคือ หนึ่ง ดาวโยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่าถึงสองก๊ก คือก๊กวิญญาณและก๊กศักดินา ซึ่งก๊กศักดินาก็มากันครบทั้งชุดใหญ่และฝ่ายน้อง ส่งผลดีมีกำลังกล้าแข็ง สอง ดวงดาวที่เรียงร้อยเป็นเสี้ยวจันทร์ มีหัวท้ายเป็นดาวบ่งบอกเหตุร้าย คืออุบัติเหตุและการสูญเสีย ในเรื่องนี้ทีมงานก็จะบอกเคล็ดลับการแก้ไขด้วยวิชาโหราศาสตร์ไว้ให้นะครับ และ สาม การโคจรของดาวพุธยังคงเดินวิปริตต่อเนื่องจากเดือนที่แล้ว คือเดินถอยหลังในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง สิบห้า เมษายน และจะกลับมาเดินช้าๆ ในวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม เมษายน ซึ่งเราจะดูรายละเอียดและผลกระทบในช่วงถัดไปของคลิปนี้นะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่แปดสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่การพยากรณ์ ทีมงานตาณฑวะขอนำเสนอไฮไลท์ของคำทำนาย เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ดังนี้นะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์เรื่องวาสนาหรือเรื่องตนเองมีดาวคู่ศัตรูเล็งลัคนาควรระวังเกี่ยวกับการขับขี่ยวดยานพาหนะหรือการเดินทางโดยรถยนต์แม้จะมีดาวพฤหัสช่วยคานอำนาจไว้ก็ต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษเจ้าชะตาอาจแก้เคล็ดด้วยการไปบริจาคเลือดหรือพบทันตแพทย์เพื่อขูดหินปูนก็จะช่วยได้นะคะในเรื่องการงานการงานในแดนไกลงานที่ทำต่างจังหวัดหรืองานเก่าๆที่เขาไม่ทำแล้วไปรื้อกลับมาทำใหม่จะประสบความสำเร็จก๊กวิญญาณคุ้มครองในเรื่องงานทำงานแล้วก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยในเรื่องการเงินจะใช้เงินไปกับเรื่องสุขภาพหรือการแก้ไขความเสื่อมโทรมต่างๆหรือใช้เงินไปกับเรื่องที่อยู่แดนไกลดาวพุธวิปริตใช้แล้วก็ไม่ค่อยคุ้มค่าไม่เป็นไปตามที่คุยกันเรื่องเงินไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันในเรื่องความรักวันที่ สองถึงสิบสาม เมษายนพบปัตตนิมีดาวคู่ศัตรูอังคารเสาร์แต่ก็ยังดีที่มีพฤหัสคานอำนาจไว้คนรักจึงยังไม่มีอุบัติเหตุเสียเลือดเสียเนื้อต่อมาวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง เมษา ดาวรวมตัวกันได้ก๊กศักดินา คนรักของเจ้าชะตาจะได้รับผลดี เพราะมีนโยบายการบริหารจัดการของผู้นำ หรือผู้บริหารระดับสูง และผู้ปฏิบัติการก็มาช่วยเหลือร่วมมือกัน ทำให้คนรักคนสนิทของเราได้รับผลดีๆนั้น
ในช่วงต่อไปทีมงานขอนำทุกท่านเข้าสู่เนื้อหารายละเอียดการอ่านดาวซึ่งเป็นที่มาของคำพยากรณ์กันนะครับ การพยากรณ์ดาวจรในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ทีมงานตาณฑวะได้แบ่งเนื้อหาการพยากรณ์ออกเป็นสามเรื่องได้แก่ หนึ่ง พยากรณ์จากตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาวเพื่อดูว่าดาวนพเคราะห์จรอยู่ในราศีใดได้ทำเนียบอะไรบ้างมีดาวใดบ้างที่ยกย้ายราศีในช่วงที่ทำนายเช็คดูว่ามีการโคจรผิดปกติของดวงดาวหรือไม่และมีผลกระทบต่อลัคนาของเจ้าชะตาอย่างไร สอง พยากรณ์จากดาวจรที่ยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่าเพื่อดูว่าดวงดาวมีการยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่าต่างๆหรือไม่ดาวก๊กเหล่ามีผลกระทบต่อลัคนาเจ้าชะตาอย่างไรดาวเกณฑ์ลักษณะพิเศษเสี้ยวจันทร์และเคล็ดลับโหราศาสตร์ที่ใช้ในการแก้ดาวอุบัติเหตุนี้ด้วยและ สาม พยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจนั่นคือเรื่องวาสนาโดยดูจากดาวที่ส่งผลถึงลัคนาเราเรื่องการงานดูจากดวงดาวที่ส่งผลในภพกัมมะเรื่องการเงินดูดวงดาวในภพกดุมภะและเรื่องความรักดูดวงดาวจากภพปัตตนิ การพยากรณ์จากตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาวเราจะดูตั้งแต่ดาวอาทิตย์ไปจนถึงดาวมฤตยูนะครับเรามาเริ่มกันที่ดาวดวงแรกดาวอาทิตย์สถิตราศีมีนและจะยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์นั้นโคจรปกติ
สำหรับคนราศีสิงห์อาทิตย์จรเข้าภพมรณะและสุภะช่วงแรกวันที่ สองถึงสิบสาม เมษายนอาทิตย์ตกมรณะทำนายว่า จะมีคนมานินทาว่ากล่าวให้ระวังเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงต่อมาวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง เมษายนอาทิตย์ตกสุภะก็ทำนายว่าเจ้าชะตาคิดหยิ่งคิดว่าตนเองมีเกียรติ
สอง ดาวจันทร์สถิตราศีมังกร การโคจรปกติ ดาวจันทร์นั้นยกทุกสองวันครึ่ง จึงไม่ได้ทำนายดาวจันทร์ตามภพต่างๆนะครับ เรามาดูดาวอังคารกัน ดาวอังคารสถิตราศีกุม ไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวอังคารนั้นโคจรเสริฐ
สำหรับคนราศีสิงห์อังคารตกปัตตนิทำนายว่าจะต้องรีบลงมือทำในสิ่งใกล้ตัวหรือรีบเร่งไปในที่ที่ไปเป็นประจำ
สี่ดาวพุธสถิตราศีมีน ได้ทำเนียบประและนิด มีการโคจรถอยองศาไปจนถึงโคจรช้า
สำหรับคนราศีสิงห์พุธมนและพักไปตกภพมรณะทำนายว่าไม่อยากพูดอะไรกับใคร ให้ระวังว่าถ้ารับปากกับคนแดนไกลแล้วจะทำไม่ได้
ห้า ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษได้ทำเนียบราชาโชค การโคจรปกติ
สำหรับคนราศีสิงห์พฤหัสตกสุภาทำนายว่าเจ้าชะตาคิดถึงผู้ใหญ่คนสำคัญมีความระลึกถึงหรือกระทำการใดแล้วจะมีผู้ใหญ่คนสำคัญมาช่วยออกความคิดให้
หก ดาวศุกร์สถิตราศีมีน การโคจรปกติ
สำหรับคนราศีสิงห์ศุกร์ตกมรณะทำนายว่าเจ้าชะตามีเรื่องกังวลคิดมากในเรื่องสุขภาพหรือสิ่งที่กำลังเสื่อมโทรมลง
เจ็ด ดาวเสาร์สถิตราศีกุม ได้ทำเนียบเกษตรบดี การโคจรเสริฐ
สำหรับคนราศีสิงห์เสาร์ตกปัตตนิทำนายว่ามีความเครียดและทุกข์ในเรื่องความรักช่วงนี้ไว้ใจคนรักไม่ค่อยได้ต้องคอยระแวดระวังอยู่บ่อยๆ
แปด ดาวราหูสถิตราศีมีน การโคจรปกติ
สำหรับคนราศีสิงห์ราหูตกมรณะทำนายว่าช่วงนี้ไม่วุ่นวายสงบดีเรื่องวุ่นวุ่นมันอยู่ไกลตัวทำให้เราไม่รู้สึกเดือดร้อน
เก้า ดาวเกตสถิตราศีมีน การโคจรปกติ
สำหรับคนราศีสิงห์เกตตกมรณะทำนายว่ามีบุญช่วยในเรื่องความเจ็บป่วยใครที่ป่วยก็จะได้หายใครมีเรื่องราวอะไรก็จะได้คลายจากเรื่องราวเหล่านั้น
และสุดท้าย ดาวมฤตยูสถิตราศีพฤษภ การโคจรปกติ
สำหรับคนราศีสิงห์มฤตยูอยู่ภพกรรมะทำนายว่าการงานอาเพศงานเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจะได้ทำงานที่ใหญ่ๆงานที่ซับซ้อน
ต่อมาคือเรื่องของก๊กเหล่า ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พยากรณ์นี้ มีดาวโยกถึงกันได้ก๊กเหล่าถึงสองก๊ก คือก๊กวิญญาณและก๊กศักดินา เราจะมาดูดาวก๊กวิญญาณกันก่อน ดูตามรูปเราจะเห็นได้ว่ามีดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภ โยกกับดาวราหูและเกตที่ราศีมีน ทำให้ได้ แปด เก้า ศูนย์ ส่งผลดีในเรื่องจิตวิญญาณ คือการกระทำใดๆที่เป็นบุญกุศลทำด้วยการเสียสละอุทิศตน จะประสบความสำเร็จ สำหรับดาวก๊กวิญญาณประกอบด้วยดาวสี่ดวง คือพฤหัสบดี ราหู เกต และดาวมฤตยู หรือ ห้า แปด เก้า ศูนย์ แต่เมื่อดาวโยกถึงกันได้สามดวง ยังไม่ครบสี่ดวง นั่นก็ถือว่านับเป็นก๊กวิญญาณแล้ว ดาวก๊กวิญญาณจะส่งเสริมให้เจ้าชะตาได้สมความปรารถนา การดูว่าดีเรื่องใดก็ดูได้จากภพที่ดาวก๊กวิญญาณจรเข้าไปสถิตอยู่นั่นเอง แม้ว่าดาวก๊กวิญญาณจะไปตกในช่องเบียน เช่น อริมรณะวินาศะ ก็ยังมีอิทธิฤทธิ์คอยช่วยปกป้องคุ้มครอง ให้เจ้าชะตาแคล้วคลาดปลอดภัย จากศัตรู ปัญหาอุปสรรค โรคภัย หรือความพังพินาศเสียหายได้
สำหรับคนราศีสิงห์ดาวก๊กวิญญาณโยกถึงกันที่กัมมะมรณะทำนายว่าการทำงานในแดนไกลงานต่างจังหวัดหรืองานเก่าๆที่เขาไม่ทำแล้วไปรื้อกลับมาทำใหม่จะได้ประสบความสำเร็จก๊กวิญญาณจะคุ้มครองทั้งเรื่องงานและเรื่องสุขภาพก็คือในการทำงานจะแคล้วคลาดปลอดภัยนอกจากนี้เจ้าชะตาจะปลอดจากโรคภัยและความเจ็บป่วย
ต่อมาคือดาวก๊กศักดินา เมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษ ในวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเก้า เมษายน จะมีดาวอาทิตย์และพฤหัสสถิตที่ราศีเมษ โยกถึงดาวเสาร์ที่ราศีกุม ได้เป็น หนึ่งห้าเจ็ด ครบก๊กศักดินา ที่ราศีกุม ราศีเมษ และวันที่ สามสิบ เมษายน พฤหัสจะยกเข้าสู่ราศีพฤษภ ซึ่งทีมงานจะพยากรณ์เรื่องดาวพฤหัสยกในเดือนหน้า รอติดตามชมกันตอนนั้นแล้วกันนะครับก๊กศักดินานั้นหมายถึงผู้บริหารระดับสูง ชนชั้นผู้นำ พวกเขาจะรวมตัวกันอย่างเร็วๆ เพราะเสาเสริฐเป็นการทำการวางนโยบาย การบริหารจัดการ ทำเรื่องต่างๆได้อย่างสะดวกและลงตัว เพราะไม่มีดาวมาขวาง นอกจากนี้ช่วงวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสาม เมษายน จะมีดาวอาทิตย์พฤหัสมาสถิตที่ราศีเมษ โยกถึงดาวอังคารที่ราศีกุม ได้เป็น หนึ่ง ห้า สาม ครบก๊กศักดินาฝ่ายน้อง หรือบางทีก็เรียกนรเกณฑ์ฝ่ายน้อง ที่ราศีกุมและราศีเมษ จนกว่าดาวอังคารจะยกเข้าสู่ราศีมีน ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน นรเกณฑ์ฝ่ายน้องนั้นหมายถึงเจ้าหน้าที่ผู้มียศตำแหน่งในระดับปานกลาง ผู้มีหน้าที่ในการปฏิบัติการ พวกเขาจะทำการรวมตัวกันอย่างเร็วๆ ปฏิบัติงานได้รวดเร็วทันใจ สนองนโยบายผู้บริหารระดับสูง อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะศักดินาน้อยใหญ่ รวมพลังไปในทิศทางเดียวกัน จึงทำงานสอดรับกันเป็นอย่างดี ไม่มีการแตกแถวหรือขัดแย้งเลย
สำหรับคนราศีสิงห์ดาวก๊กศักดินารวมตัวกันที่ปัตตนิสุภะก็ทำนายว่ามีนโยบายการบริหารจัดการของเจ้าหน้าที่ระดับสูงส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการรวมมือกันแล้วส่งผลดีกับความคิดของเจ้าชะตาหรือว่าเป็นความเจริญก้าวหน้าของคนรักคนสนิทหรือคู่ครองก็เป็นไปได้
ต่อมาคือดาวจรได้ลักษณะพิเศษเสี้ยวจันทร์ ในช่วงเวลาที่พยากรณ์วันที่ ห้าถึงยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะสังเกตเห็นได้ว่าดาวจรมีการเรียงร้อยต่อกันบนจักรราศี ตั้งแต่ราศีกุมไปจนถึงราศีพฤษภ โดยมีดาวหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์ คือมฤตยูเป็นหัว และอังคารเสาร์เป็นหาง ประกอบหัวท้ายได้เป็น ส มเจ็ดศูนย์ ดาวที่เรียงร้อยต่อกันเป็นเสี้ยวจันทร์นั้นมีอานุภาพแข็งแรงและดวงดาวส่องแสงประสานกันเป็นกลุ่มก้อนมีความต่อเนื่องไม่ขาดสายสาระสำคัญเกี่ยวกับดาวเสี้ยวจันทร์เนี่ยคือหัวกับหางในปีนี้ดาวจรมีเกณฑ์พิเศษเป็นเสี้ยวจันทร์ถึงหกเดือนครึ่งซึ่งก็ดูเหมือนจะนับว่าดีเพราะมีการรวมพลังกันอย่างแข็งแรงเพียงแต่ว่าในช่วงวันที่ ห้าถึงยี่สิบสอง เมษายนนั้นดาวที่เป็นหัวกับหางของเสี้ยวจันทร์น่ะคือดาวสามเจ็ดศูนย์หมายถึงอุบัติเหตุเลือดตกยางออกความสูญเสียที่ทำนายเช่นนี้ก็เพราะว่าเดิมทีอังคารและเสาร์นั้นก็เป็นคู่ศัตรูพบกันเมื่อใดก็จะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ทำให้เกิดการเสียเลือดเสียเนื้อสูญเสียอวัยวะอีกทั้งมฤตยูนั้นหมายถึงความตายจึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเหตุจะเกิดกับใครที่ไหนเราก็ดูได้จากภพที่ดาวไปสถิตอยู่
สำหรับคนราศีสิงห์ดาวสามเจ็ดศูนย์หัวท้ายของเสี้ยวจานจรไปตกที่กัมมะและปัตตนิก็ให้ระมัดระวังจะเกิดเหตุร้ายกับคนรักหรือเกิดอุบัติเหตุในการทำงาน
ต่อมาคือการแก้ไขผลกระทบจากดาวเตือนภัยเมื่อนักพยากรณ์เห็นดาวจรคู่ศัตรูทำนายถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแต่ในความเป็นจริงเหตุร้ายก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนนั่นก็เป็นเพราะว่ามีข้อยกเว้นสำหรับคนที่มีดาวในดวงกำเนิดตั้งรับพอดีเวลาดาวศัตรูจรมาจึงทำอะไรไม่ได้มันอาจจะเกิดเป็นการคบก๊กหรือตัดทอนผลของดาวคู่ศัตรูได้ดังนี้ดวงชะตาที่มีดาวราหูหรือดาวศุกร์อยู่ในราศีกุมหรือราศีพฤษภจะทำให้ดาวครบก๊กโจรคือราหูทำให้ได้สามเจ็ดศูนย์จรบวกแปดเดิมก็จะกลายเป็นก๊กโจรที่ราศีกุมถ้าหากมีดาวศุกร์อยู่ก็จะทำให้ได้สามเจ็ดศูนย์จรบวกหกเดิมก็เป็นก๊กโจรเช่นเดียวกันที่ราศีกุมและยิ่งถ้าหากว่ามีดาวศุกร์และดาวราหูจะทำให้ได้สามเจ็ดศูนย์จรบวกหกแปดเดิมครบก๊กโจรทั้งก๊กที่ราศีกุมเลยนั่นก็จะทำให้พลิกกลับมากลายเป็นผลดีได้ในอีกด้านหนึ่งดวงชะตาที่มีดาวพฤหัสบดีที่ราศีกุมก็จะเกิดผลเป็นดาวคัดค้านคานอำนาจสามเจ็ดจรมามีห้ารอรับก็จะกลายเป็นห้าสามเจ็ดที่ราศีกุมเป็นดาวคานอำนาจทำให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สำหรับท่านใดที่ไม่มีดาวรอรับเราก็สามารถแก้ไขหรือตัดทอนผลกระทบของดาวคู่ศัตรูได้โดยการเติมดาวเข้าไปในราศีเพื่อให้ดาวสามเจ็ดศูนย์นั้นครบก๊กโจรการเติมดาวนี้เราจะใช้ความรู้โหราศาสตร์เรื่องราศีกับอวัยวะของร่างกายนั่นคือสองราศีที่หัวท้ายของเสี้ยวจันทร์นั่นคือราศีพฤษภที่จะตรงกับอวัยวะคอบ่าไหล่ และราศีกุมที่จะตรงกับอวัยวะหน้าแข้งหรือข้อเท้า เมื่อเรารู้แล้วว่าอวัยวะของร่างกายเป็นตัวแสดงราศีของทั้งสองราศีนี้ เราก็จะหาวัตถุแทนดาว มาเติมมาสวมใส่เพื่อให้มันเป็นการเติมดาว ทีมงานขอยกตัวอย่างการเติมดาวราหูเข้าไปที่ราศีพฤษภ คือการเติมดาวราหูไปที่คอบ่าไหล่ เพื่อให้ได้เป็น สามเจ็ดจรมา มีแปดรอรับ ครบก๊กโจรสามเจ็ดแปด แถมมีมฤตยูมาช่วย เพราะว่ามฤตยูนั้นจะช่วยส่งเสริมก๊กโจรแน่นอน ซึ่งวัตถุแทนดาวราหูนั้นคือ สิ่งที่มีลักษณะหัวกับท้ายไม่เหมือนกัน เช่น พระราหู นางเงือก เต่ามังกร พระคเนศ เซนทอร์ อะไรที่ตัวมันเป็นตัวหนึ่ง และหัวเป็นอีกตัวหนึ่งน่ะ นั่นเป็นของลักษณะราหู หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่ดูแล้วไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรกันแน่ เช่นหินประเภทลาบราโดไรต์ มีแสงกระทบมาก็เป็นสีหนึ่ง วางอยู่ก็เป็นอีกสีหนึ่ง เป็นต้น เพราะฉะนั้นการเติมดาวราหูในราศีพฤษภนั้นคือ การใส่จี้ลาบราโดไรต์ หรือว่าจี้รูปเต่ามังกร ซึ่งเน้นว่าจะต้องเป็นสร้อยที่สั้นมากๆ เพื่อให้จี้แทนดาวราหูนั้นอยู่ในระดับคอ บ่า ไหล่ ถ้าหากใส่สร้อยยาวเกินไป มันจะกลายเป็นตำแหน่งหน้าอก ซึ่งผิดราศีไปได้ จะทำให้การเติมดาวนั้นไปตกอยู่ที่ราศีเมถุน ซึ่งไม่ตรงตามวัตถุประสงค์นั่นเอง ต่อมาคือการพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจ เรื่องแรกคือเรื่องวาสนาหรือตนเอง
สำหรับคนราศีสิงห์เราจะเห็นว่าไม่มีดาวจรที่ภพตนุนะคะ มีสามเจ็ดเล็ง ไม่มีดาวโยกหน้า ไม่มีดาวโยกหลัง สามเจ็ดนี่เป็นคู่ศัตรู หมายถึงอุบัติเหตุเสียเลือดเสียเนื้อ แต่นับว่ายังดีนะคะ เพราะมีพฤหัสที่ราศีเมษโยกมาคานอำนาจไว้ ก็ทำนายว่ายังไม่เกิดอุบัติเหตุ แต่ก็ขอเตือนให้ระมัดระวังไว้นะคะจะไปไหนก็พาเอาคนที่เป็นพฤหัสไปด้วยก็จะดีค่ะ คนที่ดูน่าเชื่อถือ คนที่เป็นนักวิชาการนะคะ ไปคานอำนาจกันเอาไว้ อย่างไรก็ดีนะคะ คนราศีสิงห์ที่ยังไม่สบายใจนะคะ ก็ต้องแก้เคล็ดนะคะ ดาวคู่ศัตรูอังคารเสาร์นะคะ ด้วยการนัดไปบริจาคเลือดในตอนต้นเดือนเมษายนนี้เลยก็ดี หรือไปนัดหมอฟันนะคะ ขูดหินปูนก็ได้เพื่อให้เกิดเหตุไปตามดาวนะคะ ให้เกิดการเสียเลือดเสียเนื้อไปก็จะช่วยให้ผ่านพ้นไปได้
ต่อมาคือการพยากรณ์เรื่องการงาน
สำหรับคนราศีสิงห์เราจะเห็นมฤตยูจรที่ภพกัมมะมี แปดเก้าหนึ่งสี่หก โยกหลังนะคะ แปดเก้าหนึ่งสี่หก เราก็ดูเฉพาะดาวที่สำคัญนะคะ ก็คือ ศูนย์แปดเก้า เนี่ยพอโยกถึงกันแล้วทำให้เกิดก๊กวิญญาณที่ภพกัมมะมรณะ ส่วนหนึ่งสี่หกอีกสามดวงตกมรณะก็ทายว่าเป็นงานเก่าๆหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพความเจ็บป่วยของคนจำนวนมากๆ รวมเป็นคำทำนายได้ว่าการงานในแดนไกลงานต่างจังหวัดหรืองานเก่าๆที่เขาไม่ทำแล้วถ้าเราไปรื้อกลับมาทำใหม่จะประสบความสำเร็จนะคะก๊กวิญญาณจะคุ้มครองเจ้าชะตาในเรื่องงานทำงานแล้วก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย
ต่อมาคือการพยากรณ์เรื่องการเงิน
สำหรับคนราศีสิงห์ไม่มีดาวจรที่ภพกดุมภะเราก็ดูเจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวพุธนะคะช่วงนี้พุธไม่ค่อยดีจรวิปริตไปเข้าภพมรณะมรณะก็คือการใช้เงินไปกับเรื่องสุขภาพการแก้ไขปัญหาความเสื่อมโทรมต่างๆหรือใช้เงินไปกับเรื่องที่อยู่แดนไกลพุธวิปริตก็คือใช้ไปอย่างไม่คุ้มค่าไม่เป็นไปตามที่คุยกันหรือตกลงกันไว้
และสุดท้ายคือการพยากรณ์เรื่องความรัก
สำหรับคนราศีสิงห์เราจะเห็นดาวคู่ศัตรูจรที่ภพปัตตนินะคะเป็นสามเจ็ดไม่มีดาวเล็งมีหนึ่งห้าโยกหน้าแต่ว่าไม่มีดาวโยกหลังเราก็แบ่งการทำนายเป็นสองช่วงนะคะช่วงแรกวันที่สองถึงสิบสามเมษามีพฤหัสโยกหน้าสามเจ็ดที่ภพปัตตนิสามเจ็ดเป็นคู่ศัตรูโชคดีมีพฤหัสคานอำนาจไว้คนรักจึงยังไม่มีอุบัติเหตุเรื่องความรักที่สุขสดชื่นช่วงนี้ยังไม่ต้องพูดถึงนะคะก็ต้องคิดว่าคนรักของเราความรักของเราไม่ประสบเหตุร้ายก็นับว่าดีแล้วช่วงต่อมาวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง เมษายนอาทิตย์เติมเข้ามานะคะที่ราศีเมษได้หนึ่งห้ามาโยกหน้าสามเจ็ดเพราะฉะนั้นกลายเป็นหนึ่งห้าสามเจ็ดโยกถึงกันได้ก๊กศักดินาหนึ่งห้าเจ็ดและนรเกณฑ์หรือศักดินาฝ่ายน้องหนึ่งสามห้าก็ทายว่าคนรักของเจ้าชะตาจะได้รับผลดีเพราะว่าส่งผลดีแบบก๊กศักดินาตามที่ได้อธิบายไว้ข้างต้นนะคะ
ทีมงานตาณฑวะก็ขอจบการพยากรณ์เดือนเมษายนเพียงเท่านี้ ดวงดาวส่วนใหญ่นั้นเดินหน้าดี ยกเว้นดาวพุธที่โคจรวิปริต ส่งผลให้คำพูดคำจานั้นยังมีปัญหา ควรระมัดระวังเรื่องการตกลงหรือสัญญาต่างๆ ท่านที่เดินทางไปไหนมาไหนในช่วงหยุดสงกรานต์ ก็ขอให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุให้มากเป็นพิเศษ แต่อย่างไรก็ดี เดือนนี้มีดาวก๊กวิญญาณ คอยปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยทีมงานตาณฑวะก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดดลบันดาลให้ทุกๆท่านประสบแต่โชคดี มีแต่ความสุขในวาระดิถีปีใหม่ไทย และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ